ไปครับลองไป200บ้างครับวันนี้นะขอกระพือหน่อยแล้วกันนะไป กระพือปีเข้าไปยังไงจังหวะนี้ชงอีกแล้ว1,200 บาทแล้วยังไงแล้วมีชงอีก1ข้อ120 บาทยังไงต่อแล้วก็ตกไปอีก1คาราเบลยังไงดอกสีขาวเข้าไปดอกนี้ครับรวมกันเป็น 4,440 บาทนะโอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนักปั่นทุกท่านเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บเมตา204กับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่หน้าเกมของ Hawaiian Tiki สำหรับค่าย PG ครับไปครับผม วันนี้ด้วย196 บาทนะกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์แบบนี้นะแล้วก็มาดูกันนะฮะเริ่มต้นที่ bet 10 บาทแล้วก็นะเปิดเทอร์โบด้วยนะมาหลักร้อยเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมไป มาครับเข้าหลังตัดแล้วยังไงแล้วก็ได้ลุ้น scatter ยังไงครับผม scatter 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 แล้วยังไงโอ้โห scatter ไม่มาครับท่านผู้ชมขาดตัวเดียวเฮ้ยเข้าหลังตัดมาแล้ว bet 10 บาทไปก่อนนะครับคงที่ไปก่อนนะท่านผู้ชม ยังไงยังไงยังไงมาแล้วครับดอกจิกมาแล้วครับจังหวะนี้แล้วยังไงครับแล้วก็หมุนไปครับเรื่อยๆครับได้วายครับชงไปเรื่อยๆครับโบ๊ะไปดอกนี้ครับตอนนี้ครับรวมกันไป323 บาทแล้ว ขึ้นรางวัลไปก่อนเลยนะจ๊ะท่านผู้ชม เอาไปครับก้อนโตครับ323 บาทนะจ๊ะ มาว่ะไปครับได้เวลาขยับเบรกที่30มาโบ๊ะไปโบ๊ะไปยังไงครับดอกนี้ดอกกล้วยไม้หรือเปล่านะไม่รู้นะแต่คล้ายๆนะ มายังไงยังไงครับโอ้โหเปลี่ยนไม้ดอกนี้ครับ645แล้วครับตรงนี้นะโอ้โหขึ้นรางวัลไปอีกแล้วนะผู้ชม เอาเรื่องครับผมมาเอียนดิกกี้ครับ645ครับ มานะครับหลักพันแล้วนะท่านผู้ชมนะไปครับเริ่มที่ bet 50ไปเลยแล้วกัน40ข้ามไปครับผมชอบเลข50มากกว่า40 อันนี้ความชอบส่วนตัวครับมาถึงก็600แล้วยังไงแล้วก็เปลี่ยนสับปะรดกับกล้วยไม้ไปครับดอกนี้ครับรวมกันเป็น 3,030 แล้วครับตบไปครับอีกหนึ่งดอกแล้วมีชงกระเป๋าไม่มีครับผมโอ้โห เอาก้อนโตไปก่อนครับ 1,590 บาทนะจ๊ะตอนนี้ครับมี 2,590 แล้วได้เวลาขยับไปเป็นที่100บ้างฮะโบะเข้าไปดอกนี้เปลี่ยนไวอีกแล้วครับไหลมาอีกแล้วท่านผู้ชมแล้วก็มีชงอีกแล้วท่านผู้ชมนะยังไงต่อครับชงไปอีกหนึ่งข้อ 1,080 บาทแล้วยังไงแล้วตัวสุดท้ายก็มาครับโอ้โหดอกนี้ก็ไปครับรวมกันเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย 8,300 แล้ว โอ้โห สุดจัด สุดจัดไปเลย bet ร้อยอย่างปังนะท่านผู้ชมดูครับขึ้นรางวัล super mega แน่นอนครับจังหวะนี้ครับไม่เหลือครับนี่ครับยังไงล่ะครับ 8,395 บาทนะจ๊ะโอ้โหแลบลิ้นแบะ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 ไปเลยนะขึ้นหมื่นเรียบร้อยครับวันนี้นะมาหลักร้อยนะไปครับลอง bet 200บ้างครับวันนี้นะขอกระพือหน่อยแล้วกันนะไป กระพือปีเข้าไปยังไงจังหวะนี้ชงอีกแล้ว 1,200 บาทแล้วยังไงแล้วมีชงปี1ข้อ120 บาทยังไงต่อแล้วก็ตกไป1คาราเบลยังไง ดอกสีขาวก็ไปดอกนี้ครับรวมกันเป็น 4,440 บาทนะโอ้โห ของแท้ 4,440 แล้วก้อนโตไปนะโอ้โหวันนี้นะขอเป้าหมายอยู่ที่ 20,000 จะถึงหรือเปล่านะมาดูกันนะขอโลมากสักนิดนึงแล้วกันครับ200มาอีกแล้วครับยังไงครับมีชงกันบ้าโอ้โหไม่มานะผู้ชม หายไป90 บาทนะ ไปกันต่อครับ หายไปอีก200ยังไงจังหวะนี้มาอีกแล้วครับข้าวหลามตัดยังไงต่อครับโอ้โห450ก็ยังดีนะผู้ชมโป๊เข้าไป โป๊เข้าไป โอ้โหยังไม่มาเลยฮะไป200เริ่มวูบแล้วนะผู้ชมโอ้ย เริ่มหายวับมาสับปะรด200ยังไงครับตบด้วยดอกจิกไปยังไงต่อครับมีวายชงแน่นอนแต่ไม่มีตัวชงตรงนี้นะโอ้โห ไปต่อฮะเอ้ย scatter ที่ bet 200ครับมาเลยครับ12การ์ดฟรีหมุน กดเริ่มไปดิ มาครับยังไงมีชงบ้างหรือเปล่าครับหัวใจมาก่อนเลย1คาราเบล20 บาทมาแล้ว นี่น้ำมะพร้าวน้ำหอมไปครับ1ข้อไปแล้วก็ตบด้วยดอกกล้วยไม้ไปยังไงครับ50 บาทแล้วครับตอนนี้ครับ ตรงนี้ครับรวมเป็น70แล้วนะไปกันต่อฮะ ยังไงครับดอกนี้บวก4จะเป็นไป4โอ้โห scatter 2ตัวโคตรปัง แล้วไม่มีตัวชงตรงนี้ยังไงมีชงเข้ามาดอกนี้สับปะรดเข้าไปครับยังไงต่อเปิดขึ้นแถวเนี่ยแบบนี้รู้เรื่องไปดีหน้ากากไปดี900 บาทแล้วยังไงแล้วก็ตบไป1ข้อครับยังไง ครับ เอาไปก่อนเลย 1,920 16,000แล้วตอนนี้ยังไงกับ free spin ที่เหลือดอกจิกมาครับยังไงต่อครับมีชงครับต่อวายมาไม่มีตัวชงตัวหน้านะฮะ โอ้โหวายคงที่แล้วเนี่ยวายคงที่แล้วไม่มีชงเลยเหรอเฮ้ยมา1ข้อแล้ว600ท่านผู้ชมยังไงครับวันนี้จะดันขึ้นถึง 20,000 ก็เปล่าครับมาดูกันครับจังหวะนี้ครับสับปะรดมา1ข้อ 2,700 เรียบร้อยครับ 19,000 แล้วยังไงกับ free spin สุดท้ายยังไงครับหมดล่อแล้วโอ้โห วันนี้สงสัยจะดันได้แค่นี้นะท่านผู้ชมมาดูเงินรางวัลรวมมา จากการเข้า feature นะ5,310 บาทนะ รับรางวัลไปเลยแล้วกันนะโอเควันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะหลักร้อยได้ไป 19,000 อีกแล้วนะกับเว็บตรงไม่ผ่านเย็นแบบนี้นะ ฝากกดไลค์กด subscribe ของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ
Wow!